เราขอเป็นตัวแทนนะคะ ขออนุญาตนะคะ จับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ มาอ่านไพ่กันเนาะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรและเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ว้าว Eight of Wands นะคะ งานใหม่ นวัตกรรมใหม่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ใครรองานอยู่ ใครตกงานอยู่นะคะ สมัครงานไว้ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับเรียกสัมภาษณ์ หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่นะคะ บางคนอาจจะได้ย้ายงานย้ายแผนกไปรับงานรับตำแหน่งใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆนะ โอกาสดีๆ การเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ ใบที่สอง King of Cup นะคะ King of Cup เป็นลักษณะของผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบคนอุปถัมภ์หรือพบคนที่ให้คำแนะนำคำปรึกษาได้นะคะ คนโสดเนาะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสุขเนาะ มีคนที่อายุมากกว่าเราเนาะ คนนี้เขาอบอุ่นใจดี เป็นลักษณะของคนที่โอปป้านะ หรือเป็นลักษณะของคนที่เป็นพ่อม่ายก็ได้ จะเข้ามาอยากศึกษาดูใจ กับเราในช่วงนี้ หรือถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักนะ คนนี้เขาเป็นอาจจะเป็นในลักษณะของ คนในครอบครัว ผู้บังคับบัญชา หรือคนที่ให้การ ให้คำปรึกษาเราได้ในทุกๆเรื่อง งานอะไรที่มันเคย มีอุปสรรคมีปัญหาต่อจากนี้งานจะราบรื่นขึ้น อุปสรรคปัญหาใดๆ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ Hanged Man นะคะ Hanged Man เนาะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ออกจากงาน ตกงาน ถูกเลิกจ้าง ถูกหลอก ถูกโกงเนาะ หรือมีความเสี่ยงในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ลงทุนใดๆก็ศึกษาให้ละเอียด มีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่กำลังจะ เหมือน เสียเงินอ่ะ เออ นะคะ หรือบางคนอาจจะออกจากงานมาตกงานมานานแล้วนะคะ เนี่ยมีเกณฑ์ได้งานแล้วในช่วงนี้นะคะ บางคนหยุดนิ่งมานานเนาะ แต่ว่า The Hangman เขาเป็นลักษณะของคนที่มองมุมกลับนะ คุณมองไม่เหมือนคนอื่น มุมมองแง่ แง่ เขาเรียกว่าอะไร แง่ความคิดของคุณอ่ะ มันเป็นคนที่ กลับหัวมอง มองแปลกแตกต่างจากคนอื่น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ คือคุณมีความคิดแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ก็บางคนอาจจะนำความคิดเนี่ยออกมาใช้ในการ ดำเนินชีวิตก็ได้ เพราะคุณแง่มองของคุณอะมุมมองของคุณอะมันไม่เหมือนคนอื่น ช่วงนี้คุณอาจจะนิ่ง บางคนอาจจะหยุดนิ่ง รอ นิ่งเพื่อรอ หรือหยุด หยุดนิ่งมานานแล้วเนาะ ไม่ขยับ ไม่ขยื่นเนาะ การหยุดนิ่งของคุณอะ บางคนอาจจะ นิ่งเพื่อใช้สมาธิ นั่งสมาธิ หรือทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดสมาธิ เกิดสติ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ อะไรที่มันเกี่ยวกับความคิด การปวดหัว ไมเกรน หรือเจ็บขา เอ็น ข้อต่อ หัวเข่า นะคะ ระมัดระวังนะคะอืม Wheel of Fortune เห็นไหมชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น Wheel of Fortune คือกงล้อของการเปลี่ยนแปลง กงล้อของโชคลาภ ชีวิตของคุณกำลังจะหมุนอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนอาจจะได้รับงานใหม่ เปลี่ยนงานโยกย้ายงาน หรือบางคน เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการการเรียนรู้เนาะ Wheel of Fortune เป็นลักษณะของคนที่ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เนาะ ชอบเรียนรู้ชอบศึกษา บางคนมีเกณฑ์เดินทางไปศึกษาไปเรียนต่อนะคะ เหมือนชีวิตของคุณกำลังจะเดินทาง บางคนเดินทางต่างประเทศ บางคนได้ทุนเพื่อจะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะ กงล้อของการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันกำลังจะหมุนวนเอาบุพคู่บุพเพสันนิวาสกลับมาให้เจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นบางคนอาจจะเป็นรักเก่า บางคนเป็นคู่บุพเพสันนิวาส มีเกณฑ์ที่กำลังจะหมุนวนเอา คนที่เคยรู้จักพบเจอกันในไม่ว่าชาตินี้หรืออดีตชาติกลับมาให้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนนี้เขาโปรไฟล์ดีด้วยนะ ถ้าคุณดูในเรื่องของการมีคู่เนาะ คู่ที่คุณกำลังคนที่คุณกำลังจะได้พบเจอกันแบบเป็นเนื้อคู่เนาะคนนี้เขาโปรไฟล์ดีการศึกษาดีฐานะดีนะคะขอให้คุณได้เจอนะคะมา ใบที่ห้าของคุณ Six of Six of Swords นะคะหกดาบนะคะหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงคุณคุณเดินทางออกจากที่เดิมจุดเดิมที่ที่อยู่แล้วไม่สบายใจอยู่แล้วไม่ตอบโจทย์นะคะอยู่แล้วมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยคุณเออออกมาจากที่เดิมแต่คุณพกพาเอาปัญหามาด้วย ช่วงนี้ถ้าใครเป็นหนี้อยู่นะอย่าสร้างหนี้เพิ่มปัญหาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะ มา เนี่ยคุณมีเกณฑ์เดินทางนะเนี่ย Nine of Wands นะคะ อัศวินถือคทานะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ตั้งใจ ชอบลุย ชอบบุก ชอบปฏิบัติ ชอบเดินทาง อยู่กับที่ไม่ค่อยได้นาน เป็นคนชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ป่าเขาลำน้ำไพอะไรเนี่ย คุณชอบนะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะ มีเกณฑ์เดิน เดินทางไปหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ และงานที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่ไฟแรงนะคะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความคิด มีหัวคิดในเรื่องของ create งานอยู่ตลอดเวลานะคะ ว้าว The Sun อือหือ ชีวิตของคุณกำลังจะประสบพบเจอกับความสุขสว่างสดใสชัดเจนนะคะ อะไรที่มันเคยขุ่นมัวเนอะอะไรที่มันเคยหยุดเคยนิ่งมานานต่อจากนี้มันจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้น งานได้เลื่อนขั้น งานได้เลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นี่ มีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นะเนี่ย เนี่ย กงล้อของโชคลาภแล้ว The Sun โชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะเนี่ยใครชอบในการเสี่ยงโชคนะลองดู โชคก้อนใหญ่เลยล่ะเนี่ย หลังจากที่ชีวิตเคยคุณเคยตกที่นั่งลำบากถูกหลอกถูกโกง ออกจากงานหรือถูกกีดกันนิ่งหยุดโดยไม่มีสาเหตุเนี่ยต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะสว่างไสวสดใสชัดเจนมากนะคะใครแต่งงานแล้ว อยากมีลูกอยากมีบุตรช่วงนี้กำลังจะได้มีเนี่ยคนนี้เขาตั้งครรภ์อยู่เห็นไหมมีเกณฑ์ตั้งครรภ์เนาะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของสุขภาพเนาะ สุขภาพอะไรที่มันเคย เจ็บป่วยลด เขาเรียกเขาเรียกว่าสุขภาพที่เคยถดถอยต่อจากนี้สุขภาพของคุณจะแข็งแรงนะคะจะแข็งแรงขึ้นนะคะชีวิตสดใสขึ้นนะคะ มาดูกันต่อ อือหือ Judgment Judgment เป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสิ่งที่คุณได้เจอเนี่ยมันเป็นกฎแห่งกรรมที่คุณเคยทำไว้แต่ต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนาะมีเกณฑ์กำลังจะได้รับเงินที่เป็นเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดก เนาะเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะถ้าเป็นในเรื่องของแบบชีวิตเนาะอย่างที่เราบอกชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นโอกาสใหม่ๆทั้งงานทั้งเงินการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปในสู่สิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยเดินทางออกจากที่เดิมนะเดินทางเพื่อไปพบเจอความสำเร็จและจุดมุ่งหมายใหม่ๆในชีวิตคุณมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงกรรมใช่ไหม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยทำอะไรไม่ดีคุณเคยคุณกรรมคุณได้รับผลกรรมนั้นแล้วแต่ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยทำดีประพฤติดีปฏิบัติดีสวดมนต์ไหว้พระหรืออะไรก็แล้วแต่ในทางธรรมะเนาะ ขอให้คุณ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรรอรับผลบุญที่คุณทำอยู่นะคะ และผลบุญที่คุณได้ทำเจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบและรับผลบุญนั้นแล้ว และตอนนี้เขากำลังจะปลดปล่อยคุณชีวิตคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ปลดปล่อยเวรกรรมต่อกัน และต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้พบเจอกับความสว่างสดใสนะคะ Four of Pentacles เนาะในเรื่องของการเงินเนาะคุณอยากเก็บเงินอยากออมเงินเนาะ พื้นฐานของคุณอ่ะมันเป็นลักษณะของคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียวในเรื่องของการใช้เงินอยู่แล้วเนาะใช้เขาเรียกว่าอะไร คิดมากคิดเยอะกับเรื่องของการใช้เงินเนาะอยากเก็บเงินอยากออมเงินเอาไว้กับตัวเนี่ยนั่งทับเงินเอาไว้เลยนะคะและช่วงนี้คุณวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินมากขึ้นนะคะ มาโอ้โห Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะเงินที่คุณรออยู่เงินก้อนนี้มันมาจากการลงมือทำ เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงในการทำงานของคุณ อาจจะรอเงินเขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์ในเรื่องของ เอ่อเงินปันผลเงินเบี้ยเลี้ยงเงินรายได้อะไรบางอย่างที่เคยลงมือทำไปแล้วตอนนี้มันกำลังจะ ส่งผลกลับมาเป็นเงินก้อนใหญ่เงินก้อนนี้รออยู่เนี่ยกำลังจะเข้ามานะคะ เราขอให้พี่ไพ่มั่งมีสีสุขเนาะเป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยนะคะช่วย สรุปหรือแนะนำนะคะว่ามีเรื่องใดที่พี่ไพ่อยากบอกอยากแนะนำนะคะให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะเราขอสามใบนะคะ มา อือหือ winner ชัยชนะ ว้าวชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นมากๆเลยชัยชนะและความสำเร็จนะคะ อุปสรรคปัญหาใดๆมันจะถูกขจัดปัดเป่าไปนะคะต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะมุ่งสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะใครชอบในการเสี่ยงโชคอย่างที่เราบอกเนาะเนี่ย เราเคยจับได้ใบนี้แล้วเราเหมือนได้ได้รับรางวัลนะคะ มีโชคอ่ะเออช่วงนี้คุณมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะเนี่ย หรืออาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนาะเลขที่บ้านให้โชคหรืออาจจะเป็นในลักษณะของเงินที่มาจากการขายทรัพย์สินที่ดิน อยากขายที่ อยากซื้อที่ ช่วงนี้อาจบางคนอาจจะมีเงินแล้วอยากจะซื้อที่เอาไว้ เป็นเจ้าของที่ดินก็ได้หรืออยากขายที่ตรงนี้มานานแล้วช่วงนี้จะได้ขายนะคะหรือมีโชคที่มาจากที่ดิน นะคะเลขที่บ้านอะเลขที่บ้านให้โชค มาเราขออีกสองใบนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะพี่ไพ่ มั่งมีสีสุขนะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกอีกนะคะ มา ว้าว ยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบหก มันก็เป็นลักษณะของชัยชนะและความสำเร็จเหมือนกัน คุณได้รับความสำเร็จหลายๆด้านเลย เราบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปของเราในวันนี้มีโชค นะคะ มีโชคในเรื่องของตัวเลข <laughs> ไปดูเอานะคะ มีทั้ง winner มีทั้ง การได้รับชัยชนะเนาะ แต่ว่าคนนี้เขาเป็นเหมือนแบบได้รับรางวัลที่สองอ่ะ คนเนี้ย อืม แต่ก็ได้รับรางวัลอยู่ดีนะคะ มันเป็นลักษณะเหรียญที่เหรียญที่เขาถืออยู่ มันเป็นเหรียญหมายเลขสองอ่ะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง แต่เราก็ได้รับซึ่งชัยชนะนะคะ แต่ใบแรกนี่คือ winner เลยนะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการเงิน มีในลักษณะของการได้รับชัยชนะความสำเร็จจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราเคยทำมานะคะ ขออีกใบหนึ่งมา อือหือแปดนะคะ เลขที่แปดเป็นลักษณะของ การเจรจา อ่า เขาเรียกว่า ทรัพย์หรืออะไร เขาเรียกไงนะ ช่วงนี้เหมือน พูดเจรจาดี เจรจาดีจะ พูดจาไพเราะ น่าเชื่อถือ มีความรู้ มีหลักการ จะเรียกทรัพย์ เรียกโชค เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ปากเป็นเอกอะ เออ ปากเป็นเอก เลขเป็นโทอะ ช่วงนี้พูดอะไรที่จูงใจคน นำเสนองานที่ จูงใจคนน่ะ จะดี จะเรียกทรัพย์ เรียกโชคเนาะ คนเชื่อในวาจา มีเสน่ห์ทางวาจา นะคะ ช่วงนี้ เจรจาค้าขายนำเสนออะไรดีนะคะ ช่วงนี้ก็ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพบางทีอาจจะพูดเยอะใช้เสียงเยอะก็ระมัดระวังอาการเจ็บคอประมาณนี้นะคะ หรือคนโสดเนาะ คนโสดมีเกณฑ์ได้ โดดเด่น โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่สนใจของคนหมู่มากนะคะ อืม แต่ที่แน่ๆคือ ชัยชนะความสำเร็จ ที่กำลังจะได้รับนะคะ การเงินเนาะ สุขสบายเนาะ มีเงิน มีเงิน มีงาน มีฐานะ อะไรก็แล้วแต่เนาะ มันเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาเราจะสามารถเอาตัวรอดได้นะคะ อืม เอาตัวรอดได้ประสบความสำเร็จนะคะ ฐานะดี แข็งแรงนะคะ สุขภาพดี แข็งแรง นะคะ ประสบพบเจอกับความสุขอย่างแน่นอน เพราะว่าใบแรกของคุณเป็น winner นะคะ การ มีชื่อเสียง การได้รับชัยชนะ ชนะเลิศนะ ใบนี้นะคะ การเป็นที่หนึ่งนะคะ งานดี งานได้รับความสำเร็จ การได้ยอมรับ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง การเงินดีนะคะ ร่ำรวยนะคะ สุขภาพที่ดี ช่วงนี้ให้ระวังน้ำหนักตัวนะคะ ความรัก เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนโสดเราเป็นเหมือนคนที่ได้รับความชื่อเขาเรียกว่าชื่นชอบของใครหลายคนเนาะทั้งมีเสน่ห์ทางวาจา มีเสน่ห์ทางรูปร่างหน้าตาในช่วงนี้นะคะ ดึงดูดนะคะ และได้รับความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงโอเคนะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังแข็งแรง มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ในเรื่องของการเงิน เพราะคุณมีทั้งเนี่ย The Sun มีทั้ง Winner มีทั้ง Wheel of Fortune ไพ่คุณดีบอกเลย ดีมากนะคะ โชคลาภในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้คุณ รับ เขาเรียกว่า magic ของไพ่ทาโร่สำรับนี้ไว้นะคะ ให้คุณมีโชคมีลาภมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดหวังสมสิ่งใดสมจำใจปรารถนานะคะ งานเงินได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เติบโตได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน เราต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือใคร ดูคลิปที่เราทำให้แล้ว อยากขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะ เงินที่ได้มาก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆหรือนำส่วนหนึ่งมาซื้อไพ่สำรับใหม่ๆนำส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ